คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวไหมครับ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีในวงการบันเทิง ผู้หญิงที่ชื่อ นานาไรบีนา คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ เธอคือนักแข่งรถหญิงที่เร็วที่สุดในสนาม เธอคือวีเจสาวที่ครองใจวัยรุ่นยุค 90 และเธอคือคุณแม่ตัวอย่างที่มีครอบครัวที่น่าอิจฉาที่สุดคู่หนึ่งในวงการ ภาพลักษณ์ของเธอแข็งแกร่งดังภูผา และดูเหมือนไม่มีอะไรจะมาทำลายได้ แต่ใครจะเชื่อว่าภูผาที่ดูมั่นคงนั้น ภายในอาจกำลังผุกร่อน จนกระทั่งวันที่ข่าวใหญ่พาดหัวหน้าหนึ่ง เกี่ยวกับคดีฉ้อโกงมูลค่ามหาศาล และหมายจับที่ไม่มีใครคาดคิด วันนี้เราไม่ได้จะมาซ้ำเติมใครนะครับ แต่เราจะมาถอดรหัสไทม์ไลน์ชีวิตของเธอแบบเจาะลึกทุกมิติ จากจุดเริ่มต้นของเด็กสาวแดนใต้ สู่จุดสูงสุดของวงการ และวินาทีที่ทุกอย่างพังทลายลงในคลิปนี้ครับ ถ้าย้อนเวลากลับไปในช่วงปี 2000 วงการบันเทิงไทยเต็มไปด้วยสาวหวานผิวขาวตามพิมพ์นิยม แต่นานากลับโดดเด่นออกมาด้วยคาแรคเตอร์ที่แตกต่าง เธอคือสาวใต้ ตาคม ผิวสีน้ำผึ้งที่มาพร้อมความมั่นใจเต็มร้อย เริ่มต้นจากการเป็นดีเจคลื่นวิทยุ ก่อนจะก้าวเข้าสู่การเป็น VJ แถวหน้าของ Channel V Thailand ซึ่งยุคนั้นใครได้เป็น VJ ที่นี่คือสุดยอดของความเท่ แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนจดจำเธอได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่การถือไมค์แต่คือการจับพวงมาลัย ภาพของผู้หญิงตัวเล็กๆ ในชุดนักแข่งรถ เต็มไปด้วยคราบน้ำมันและเหงื่อ คือสิ่งที่พิสูจน์ว่า เธอคือของจริง ไม่ใช่แค่ดาราที่มาสร้างภาพ ความมุ่งมั่นในสนามแข่งนี้เอง ที่สร้างรากฐาน personal branding ของเธอ ให้กลายเป็น iconic woman ผู้หญิงเก่งที่พึ่งพาตนเองได้ กราฟชีตของเธอพุ่งทะยานสู่จุดสูงสุด เมื่อเธอตัดสินใจสร้างครอบครัวกับเวไทเทเนียม แรปเปอร์ระดับตำนาน การรวมตัวกันของสองไอคอน กลายเป็น power couple ที่ทรงอิทธิพลมากในยุคนั้น และเมื่อมีทายาทแฝดบรุกลินและบีนากำเนิดขึ้นกระแสความนิยมในตัวเธอก็ยิ่งทวีคูณ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมด เธอใช้โอกาสนี้ขยายอาณาจักรธุรกิจอย่างรวดเร็ว ทั้งแบรนด์เสื้อผ้าเด็กที่ขายดีจนผลิตไม่ทัน และร้านตัดผมสไตล์บาร์เบอร์สุดฮิตใจกลางสยาม ที่วัยรุ่นทุกคนต้องไปเช็คอิน ณ เวลานั้น นานาคือศูนย์กลางของจักรวาลแก๊งนางฟ้า กลุ่มเพื่อนสาวดาราซูเปอร์สตาร์ที่ใครๆ ก็อยากเข้าไปอยู่ในวงโคจร ชีวิตของเธอรายล้อมไปด้วยแสงสี ปาร์ตี้สุดหรู และคอนเน็กชันระดับประเทศ ดูเหมือนว่าเงินจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเธอเลยแม้แต่น้อย แต่เบื้องหลังฉากหน้าที่สวยหรู ในโลกธุรกิจ ความเป็นจริงมักโหดร้ายเสมอนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญน่าจะเริ่มต้นในช่วงปี 2560 ถึง 2565 ช่วงเวลาที่เศรษฐกิจทั่วโลกหยุดชะงัก ธุรกิจร้านตัดผมและเสื้อผ้าแฟชั่น คือด่านแรกที่ได้รับผลกระทบ รายรับหดหาย แต่รายจ่ายและไลฟ์สไตล์ระดับ high-end ยังคงเท่าเดิม นักวิเคราะห์หลายคนมองว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของกับดักทางการเงินหรือว่า financial trap เมื่อกระแสเงินสดเริ่มขาดมือ การหมุนเงินจึงเกิดขึ้น ตามข้อมูลที่ปรากฏในข่าวระบุว่า มีการเริ่มชักชวนคนใกล้ชิดให้ร่วมลงทุนในแบบที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ หรือที่เรียกว่า High Yield Investment Program ทำไมคนถึงเชื่อคำตอบง่ายมากครับ เพราะเครดิต ความน่าเชื่อถือที่สะสมมา 20 ปี ความเป็นเพื่อนรักในแก๊งนางฟ้า และภาพลักษณ์ครอบครัวที่อบอุ่น ทั้งหมดนี้คือหลักประกันที่ดีที่สุด ที่ทำให้เหยื่อตายใจ โดยไม่เอะใจเลยว่าธุรกิจที่กำไรมหาศาลขนาดนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ และความจริงก็ไม่มีวันตาย เมื่อถึงกำหนดจ่ายผลตอบแทนแล้วไม่มีเงินโอนเข้า จากคำว่ารอหน่อยนะ กลายเป็นความเงียบ จากความแกรงใจ กลายเป็นความโกรธแค้น ผู้เสียหายเริ่มรวมตัวกัน ข่าวลือเริ่มหนาหู จนนำไปสู่การออกหมายจับและการบุกค้นบ้านที่เป็นข่าวดังไปทั่วประเทศ สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดของเหตุการณ์นี้ ไม่ใช่ตัวเลขความเสียหายหลักร้อยล้าน แต่คือความสัมพันธ์ที่แตกสลาย เราได้เห็นเพื่อนสนิทที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข ทยอยกด unfollow เราได้เห็นบทสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง อาณาจักรที่สร้างมาด้วยมือกำลังพังทลายลง เพราะความผิดพลาดในการตัดสินใจเพียงชั่ววูบ เรื่องราวของนานาไรบีนาในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องที่เราควรดูเพื่อความสะใจ แต่มันคือเครื่องเตือนใจชั้นดีสำหรับพวกเราทุกคนครับ ว่าความโลภและการรักษาหน้าตาทางสังคม สามารถผลักดันให้คนคนหนึ่งทำในสิ่งที่ผิดพลาดมหันต์ได้ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่การลงทุนด้วยความไว้ใจ โดยปราศจากการตรวจสอบ คือความเสี่ยงที่สุดครับ สุดท้ายนี้คดีจะจบลงอย่างไร ให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย แต่ชื่อเสียงที่เสียไปแล้ว คงยากที่จะกู้คืน คุณล่ะครับ คิดว่าถ้าตกอยู่ในสถานการณ์ที่เพื่อนรักชวนลงทุน คุณจะกล้าปฏิเสธไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ